สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Yaris ปี สองพันสิบแปด นะฮะ เป็นตัว เกือบจะใหม่ล่าสุดเลย ปี สองพันสิบแปด ไมล์ สี่หมื่น โลนะครับ ตัว G ตัว G นี่คือตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดนี่ผมเพิ่งนับ Airbag นะ Airbag กี่ใบรู้ป่ะ เก้า ใบ ถ้าผิดก็ขอประทานอภัยด้วย แต่ผมนับแล้ว เก้า ใบ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่ามีตรงไหนบ้างนะฮะ Airbag เก้า ใบ ผมว่านะ ไม่ได้แบบ เป็นอะไรเพราะอุบัติเหตุหรอก ผมว่าน่าจะเป็นอะไรเพราะ Airbag นี่แหละมันเยอะจัด Airbag มันเยอะจัดปี สองพันสิบแปด นะฮะ ตัวท็อปสุด ตัวซอฟตัวท็อปสุดเป็นยังไงก็จะมีสปอตไลท์ มี daylight นะฮะ daylight ติดเห็นไหม เห็น daylight ไหมฮะ อันนี้ช่วงอากาศพลบค่ำนะฮะ มาคลุหน่อยหน่อย daylight ก็จะทำงานนะฮะ ผมก็รู้ว่า daylight นี่คือคำว่า daylight ก็คือติดตอนกลางวัน นี่หรอไหมฮะ มันจะติดตอนกลางวัน ไม่ใช่ติดตอนกลางคืนนะ feel ตอนกลางคืนต้องสปอตไลท์นะฮะ daylight คือกลางวันนะฮะ อันนี้เปิดให้ดูเครื่องยนต์เลย ตัวนี้ฝาโปร่งเดิม คันนี้ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนฝาโปร่งเดิม ฝาโปร่งเดิม น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับปี สองพันสิบแปด นะฮะ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่มีขยับ เครื่องนิ่ง เครื่องกริบเลย สี่หมื่น โล สี่หมื่น โลกริบแน่นอน สี่หมื่น โลกริบแน่นอน แล้วขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ขายเท่ามาด้า สอง คันเดิมเลย คันก่อนเลย เครื่องนิ่มนะฮะ ไมล์ สี่หมื่น โลนี่ เครื่องกริบแน่นอนนะฮะ รถปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ป้ายแดง หกแสน นะครับ ป้ายแดง หกแสนหนึ่ง เช็คมาแล้ว ผมเช็คมาแล้ว แล้วก็เช็คมาด้วยว่าตัว G เป็นตัวท็อปนะฮะ เพราะก็งง ตัว G เป็นตัวท็อป ตัว G เป็นตัวท็อป นะฮะ ไปดูภายในกัน แอร์แบ็กเหรอ เอาอะไรก่อน กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก มองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะฮะ ก็เป็นธรรมดาของตัวท็อป ไฟเลี้ยวมองข้างนะฮะ มองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ Push Start นะครับ ก็จะเป็นตัว Push Start นะฮะ แอร์ภายใน โอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบ แม่งโคตรใหม่ แม่งเหมือนใหม่อ่ะ รถใหม่อ่ะ สี่หมื่นโลแท้นะฮะ เช็คได้เลย สี่หมื่นโลแท้ แท้เลย นะฮะ แอร์เหมือนใหม่ เบาะนี่ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะ เบาะนี่คลิป เบาะนี่ เหมือนจะมันเป็นกำมะหยี่คล้ายๆชามัวฮะ มันเหมือนจะมีฝุ่น นะฮะ แต่ว่าส่องไปนี่เหมือนจะมีฝุ่น แต่จริงๆแล้วสะอาดมาก สะอาดมาก Push start เดี๋ยวไปนับแอร์แบ็กกัน นะฮะ แอร์แบ็ก แอร์แบ็กที่ชัดเลยไปดูใต้ล่างก่อน ใต้ล่างนะฮะ เห็นไหมฮะ แอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะฮะ แอร์แบ็กใต้พวงมาลัยหนึ่ง แอร์แบ็กเบาะนะฮะ แอร์แบ็กเบาะเนี่ยซ้ายขวาเลย แอร์แบ็กเบาะสอง แอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็ก ด้านนู้นด้านนี้นะฮะด้านคนนั่งนะครับแล้วก็แอร์แบ็กเสาหลังคานะฮะ เอาพวงมาลัยหนึ่งสองเสาหลังคาสามสี่เบาะห้าหกใต้ ใต้หัวเข่าเจ็ด เจ็ดไม่เท่าไหร่ เจ็ดเจ็ดไม่เท่าไหร่ไปดูข้างหลังข้างหลังเป็น นี่ แปดเก้า แอร์แบ็กเก้าใบเฉพาะแอร์แบ็กนี่ก็เป็นแสนแล้วคุณ นะฮะเบาะหลังนะฮะเป็นกำมะหยี่ สะอาด สะอาด สะอาดนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ที่รู้สี่หมื่นโล สี่หมื่นโลนะฮะ ห้าประตูปีสองพันสิบแปดนะครับตัวนี้ใครได้ไปนี่คุ้มเพราะว่าป้ายแดงหกแสนหนึ่งนี่ปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองรถสี่ปีกว่าหายไปครึ่งหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่งนะฮะก็จะผ่อนตกเดือนเอ่อเก็บสัมภาระสบายนะฮะเก็บสัมภาระก็สบาย ก็ปรับได้เบาะพับได้นะครับตามเบสิกของ ห้าประตูนะครับจะสี่นาทีละก็ตัวนี้ลูกค้าก็จะผ่อนตก หกพัน กว่าบาทนะฮะหกปีหกปีในแมทสุด หกพัน กว่านะฮะ หกพัน กว่าบาท หกพัน กว่าดอกเบี้ยถูกนะฮะรถปีใหม่ปีสองพันสิบแปดดอกเบี้ยถูกนะฮะ มองข้างไฟเลี้ยวดอกเบี้ยถูกอ๋อมันไม่ลืมเปิดด้านซ้ายเลยดอกเบี้ยถูกนะฮะก็ถ้าเจ็ดปีก็จะผ่อนตกประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะครับประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะฮะถ้าไม่ผิด ห้าพันเก้าร้อย นี่เฉพาะตัวรถนะฮะไม่รวมประกันภัยนะครับ ไม่รวมประกันชีวิตนะครับ ยิบคลิปเลยยิบคลิปเลย นะฮะใหม่แน่นอนปีสองพันสิบแปดนะฮะฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันติดแบล็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับทำไม่ได้นะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับมิจฉาชีพเอารถผมไปโอ้ย โคตรรำคาญเลยเส้นนี้แม่ง รถแม่งแบบ test เยอะมาก test เยอะมาก ก็ ระวังมิจฉาชีพนะครับมัดจำอย่าเพิ่งโอน ขอวิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับ ขอวิดีโอคอลดูรถก่อนถ้าไม่เห็นรถอย่าโอนมัดจำ